คุณแม่สายสตรอง อุ้มสิริยากร พาลูกสาวเข้าป่าตั้งแคมป์สุดชิล อุ้มสิริยากรนางเอกยุค เก้าสิบ ที่ตอนนี้ ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกากับครอบครัวสุดอบอุ่น สามีและลูกสาวสองคนน้องเมตตาและน้องอนิคาไม่เพียงแต่เป็นคุณแม่ที่ดูแลลูกๆอย่างอบอุ่น แต่ยังเป็นคุณแม่สายสตรองที่เก่ง ทั้งงานในบ้านและนอกบ้านล่าสุด อุ้มสิริยากรได้พาลูกสาวทั้งสองไปเข้าป่าตั้งแคมป์กางเต็นท์นอนในป่าบรรยากาศดีมาก และสุดชิลเหมาะกับวันพักผ่อน อุ้มสิริยากรคุณแม่สายสตรอง ในคลิปที่อุ้มสิริยากรโพสต์ลงโซเชียลเธอได้สอนการกางเต็นท์ให้ดูพร้อมแคปชั่นว่า ผู้หญิงก็กางเต็นท์เองคนเดียวได้ คุณแม่ฉายเดี่ยวพาสองสาวเข้าป่าแคมปิ้งมาหลายรอบแล้ววันนี้จะมาสอนกางเต็นท์ให้ดูกันจ้า จากคลิปเราจะเห็นว่าแม้อุ้มสิริยากรจะดูตัวเล็กแต่เธอดูคล่องแคล่วแข็งแรง และดูแลตัวเองได้ดีเป็นสุดยอดคุณแม่ที่พร้อมจะพาลูกสาวไปผจญภัย ในทุกสถานการณ์ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนชื่นชมอุ้มสิริยากรที่เป็นคุณแม่ที่แข็งแรง และพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมทั้งยังปลูกฝังให้ลูกๆมีความกล้าหาญและรักธรรมชาติ สรุป อุ้มสิริยากรเป็นตัวอย่างของคุณแม่สายสตรองที่พร้อมจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และพร้อมจะพาลูกๆไปเรียนรู้และผจญภัยในทุกสถานการณ์